กิน หม่าล่ากันค่ะ
อัลชาริฟบาเรนอินเตอร์เนชั่นแนล 2022 ที่ ประเทศบาเรนครับในรอบชิงชนะเลิศประเภทหญิงเดี่ยว โดย ชานนท์
แต่ของเผ็ดๆ เนี่ยจะไปบ่นปวดท้อง พาหนูไปหาหมอหน่อย
อย่าบ่นได้ปะ นี่เป็น อะไรนะ
16 ครับคว้าแชมป์มาครองแล้วก็นับเป็นแชมป์รายการที่ 3 ของปี
แมงกะพรุน
จากรายการวิกเตอร์สวีดิชโอเพ่น 2022 แล้วก็รายการวิกเตอร์เดนมาร์กมาสเตอร์ 2022 ด้วย ส่วนประเภทคู่ผสมครับไตเติ้ลลุธนพัฒน์อู่ทองกับเจมส์ครับเชนิชาสุขใจประภารัตน์คู่อันดับ
อร่อย
107 ของโลก ก็เอาชนะคู่
อันนี้เป็น
บีเรตตี้กับ
ที่กินไปแล้ว
ครับคู่มืออันดับ 536 ของโลกจากอินเดียไปได้ 2 เกมครับ 20 ต่อ
อร่อย
22 ต่อ 20 ครับ แล้วก็ 21
อันนี้ก็อร่อย
ก็คว้าแชมป์ที่ 2 ของปีนี้
อันนี้ก็เอา
การเข้าชิง 4 รายการ
ปูอัดอะไรนะ ก็อร่อยเหมือนกัน แค่ละอิ่มมาก